ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเป็นยัตต้าเก็บเงินซื้อเพเบิลกันนะคะ เพราะว่าค่า research เราอะ เพเบิลอะเต็มแล้วเว้ย คืออยากซื้อจริงๆอะ มาเก็บเงินกัน
คือเราเนี่ยเอาของไปให้คนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะพี่ คือการช่วย
ไปหาลิฟต์
แต่ในขณะเดียวกัน
ไปหาลิฟต์กัน
พี่ก็ทำร้ายสังคมไปในตัวเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย สมมติว่ามีคนไม่ชอบเสียงของเราอ่ะ
หวัง โอ้ย
เด็กเป็นคนทั่วไป
บอกว่าโซโล่
มีชีวิตอย่างราบรื่น
ไม่อยากเล่นกับคนแบบมึง
รบกวนอะไรบ้างเนี่ย เราสนุกเรามันเราสนุกเรา
โอ้ย กูไม่อยากเล่นกับคนแบบมึงด้วยซ้ำ
ก่อนว่าเขาชอบแบบเราไหม
ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นกันนะ
กฎหมายด้วย
อันนี้คือโซโล่นะคะ
เจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับเนี่ยผมพร้อมเลยพร้อมที่จะปรับ
ไม่ได้ไลฟ์สดนะ
ที่จะเอาท่อพี่ออกไป ไม่ให้ดังไม่ให้รบกวนชาว
แค่นั้นแหละ
เนาะ คือพี่ในระยะแรกอะพี่จะ
ตามภาษา
พี่มันและพี่เท่พี่ได้ทำในสิ่งที่พี่ชอบ แต่เนี่ยทุกวัน
เมื่อกี้ขอโทษจินเจอร์ด้วยนะ พอดีว่าอยากเล่นแบบโซโล่
มันทำร้ายคนอื่นไปด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นบาดแผลระยะ
ทำไมมันนานแปลกๆวะ นี่1 นาทีแล้วเนี่ย
ถ้าเราเข้าใจ บาดแผลนี่มันไม่มีใครรู้ใครรู้สึกใครเห็นเราเนี่ยแหละเห็นว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราก็ทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นผมไม่ได้ว่าพี่เป็นคนไม่ดีนะเนี่ยจิตใจของ
พอดีเลย
พี่สาวไม่ดีแน่ๆเพราะว่าของไปบริจาคคน แต่อย่างนี้นะ อ๋อ เอออันนี้เป็นรถของใครเอ่ย
อัดคริบครั้งแรกนะคะ
ของพี่สาวนะ
เมื่อไหร่ได้เข้าวะนี่
อยากบอก
แค่เล่นโซโล่
พี่หรอก
ทำไมทีนี้มันมีลมอยู่แล้ว
ชิบหายแล้ว ลืมซื้อผ้าพันแผล
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ถูกต้องโดยชอบเลยแต่วันนี้ผมขอบันทึกพี่กับภาพรถคันนี้ว่าขอให้พี่เปลี่ยนแปลงนะเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ทำความเดือดร้อนสำหรับพี่ชายขออนุญาตนะครับพี่ชายขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ ผมขออนุโมทนาบุญด้วยนะพี่เอาไปช่วยเหลือที่ไหนพี่ ที่ชัยนาทนะ อย่างนี้นะพี่ชายเก็บไว้ดีกว่า
โอ้โห เมดคิด
ทำบุญด้วยแล้วพี่เปลี่ยนท่อเนี่ยพี่จะได้บุญหนักขึ้นกว่าเก่าอีก เนาะขอบคุณมากๆครับพี่ชายขอบคุณมากๆครับเดินทางปลอดภัยนะพี่ ครับพี่เดินทางปลอดภัยพี่ ชัยนาทก็2 ชั่วโมงได้ไหม
คันเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้แค่ใช้ยัตต้านะคะ เห็นมันดูปั่นไวดีก็เลยชอบ หันซ้ายหันขวาดูก่อน คลิปนี้ก็จะเงียบๆหน่อย แล้วก็มีคนมาขัดจังหวะ
เออไม่ได้อะไรนั่น
โอ้เดี๋ยว จินเจอร์ จินเจอร์เหรอวะ โอ้ยจินเจอร์เห็น ชิบหายแล้วกู แต่ดีนะ เราวิ่งไว ตาจริงมี skill แต่ไม่ใช้ เปิดมาด้วยความไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่นะ อีแดนดี้เหอ อีสำรวย ไม่ซื้อก่อนจนกว่าแกจะได้ผ้าพันแผลมาให้ฉัน แม่ดูแกสิ่งที่แกวางดิ ใจร้าย สติกเกอร์คริสต์มาสเต็มเลย ถ้าจบคริสต์มาสก็จะซื้ออีเตอร์ โอ้ มีเครื่องตรงกลาง ถ้ามีอย่างนี้ก็เสร็จแล้วสิ อู้ ของดี ดีกว่าของที่แดนดี้ขายอีก อนุเก็บไว้เป็นเครื่องสุดท้ายแล้วกัน เราเล่นมา5 นาทีแล้วนั่นแหละ ไอ้กวางเปรต
ไม่ล็อกตัวทา